มาที่งาน Motor Expo ทั้งทีนะคะ ก็ต้องพบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษใช่ไหมคะสำหรับบูธของ S-Oil ก็เช่นเดียวกันค่ะ มีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาฝากคุณผู้ชมด้วย แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องไปรับชมกันก่อนว่าในบูธของ S-Oil ในปีนี้นะคะ มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างค่ะ และคนที่กำลังยืนอยู่ข้างเราวันนี้นะคะ ก็คือคุณเอกค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอกค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอสอบถามนิดนึงว่าสำหรับ S-Oil มาร่วมงาน Motor Expo 2021 มีสินค้าอะไรเด็ดๆมาด้วยใช่ไหม
วันนี้นะครับเป็นการร่วมงานครั้งแรกครับของบูธ S-Oil Thailand แล้วก็ Continental ของเรา
ว้าว ค่ะ
ครับก็วันนี้ การออกบูธของเราเนี่ยเราเตรียมสินค้าพิเศษเลยครับ
อืม
นั่นก็คือตัวที่ชื่อว่าคลีนครับตัวที่ชื่อว่าคลีนก็คือตัวล้างห้องเครื่องนั่นเอง
อ๋อค่ะ
อันเนี้ย ปกติเราจะไม่ได้ทำแถมนะครับแต่ว่าในงานเนี่ยเราแถมฟรีเลย
อืม
ครับซื้อน้ำมันรุ่นไหนก็ได้ครับ
ค่ะ
ให้คลีนไปเลยครับ
เพียงแค่มาซื้อ S-Oil ภายในงาน Motor Expo เท่านั้น
ใช่
โอ้โฮ
ใช่ครับ
ต้องบอกเลยว่าคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะภายในงานเนี่ยก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูลนะคะของ S-Oil เพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามได้จากช่องทางไหนอีกไหมคะ
ครับก็เรามีช่องทางนะครับทาง Facebook นะครับทาง S-Oil Thailand นะครับพิมพ์ S-Oil Thailand ก็ขึ้นเลยนะครับใน Facebook
เอาละค่ะและสุดท้ายนี้นะคะต้องฝากไว้ด้วยสำหรับใครนะคะที่มางาน Motor Expo นะคะแล้วก็ต้องมาด้วยนะคะที่บูธของ S-Oil ค่ะรับรองเลยว่าคุณผู้ชมจะได้รับการบริการที่ประทับใจอย่างแน่นอนสุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณเอกช่วยเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่ได้มางาน
ครับ
Motor Expo หน่อยค่ะ
ครับก็สำหรับปีนี้นะครับเป็นปีแรกของเราเลยนะครับเราตั้งใจเลยครับที่จะ ขนสินค้าที่มีคุณภาพนะครับจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ S-Oil ผลิตจากเกาหลีใต้
ค่ะ
100% นำเข้ามาไม่ได้ผลิตในประเทศไทยนะฮะให้กับทุกคนได้ใช้แล้วก็มีของแถมแบบ
อืม
จัดเต็มให้กับทาง ลูกค้าผู้รักรถทุกคนเลยครับ
ค่ะไม่มาไม่รู้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอกด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ